สามก๊กในความทรงจำตอน ลูกสามพ่อ หากกล่าวถึงสุดยอดนักรบที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในเรื่องสามก๊ก ก็คงจะหนีไม่พ้นลิโป้ ที่ไม่เพียงแต่ปรากฏในสื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องสามก๊กเท่านั้น แต่ลิโป้ยังปรากฏในสื่อประเภทอื่นๆอีกมากมาย เช่น การ์ตูนเรื่องมหาศึกคนชนเทพ ปรากฏในเกม Arena of Valor หรือยังปรากฏในสื่ออื่นๆอีก ลิโป้นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นเทพนักรบบนหลังม้า ดังมีสุภาษิตจีนที่กล่าวไว้ว่า ยอดม้าต้องเซ็กเทา ยอดคนต้องลิโป้ ที่แสดงให้เห็นถึงการได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินจีน มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่แม้กระนั้น ลิโป้เองก็มีชื่อเสียที่เป็นที่จดจำไม่ลืมอยู่เช่นกัน ก็คือเหตุการณ์ที่ลิโป้ถูกจารึกว่าไอ้ลูกสามพ่อ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นณด่านกิสุยกวน ตามสามก๊กสำนวนเจ้าพระยาพระคลังหนบันทึกไว้ว่า ฝ่ายลิโป้ขับม้าไล่ตาม ครั้นใกล้เข้าเงื้อทวนขึ้นจะแทง พอเตียวหุยหยุดควบม้าเข้าสกัดตัดหน้าม้าลิโป้ไว้ได้ ร้องตวาดด้วยเสียงอันดัง ม้าลิโป้นั้นตกใจถอยหลังออกไปเป็นหลายก้าว เตียวหุยจึงร้องด่าว่า ไอ้ลูกสามพ่อ กูมารบกับมึง เหตุใดขึ้นชักมาถอยไป ลิโป้ได้ยินก็โกรธ จึงขับม้าเข้ารบกับเตียวหุยถึงห้าสิบเพลง ก็มิได้แพ้ชนะกัน คำว่าไอ้ลูกสามพ่อ หรือที่ในภาษาจีนใช้คำว่าไอ้เด็กสามแซ่นั้น เพราะลิโป้มีคนที่นับถือเป็นพ่อถึงสามคน หนึ่งคือพ่อผู้ให้กำเนิด สองคือเต็งหวน คือพ่อบุญธรรม และสามคือตั๋งโต๊ะ ฟังดูแล้วก็เห็นว่าลิโป้นั้นเป็นคนที่มีกตัญญูเพราะมีพ่อถึงสามคน แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ใช่ ลิโป้นั้นเมื่อเป็นหนุ่มเริ่มทำงานด้วยการเป็นเสมียน ทำงานได้ดีจนเป็นที่วางใจของเต็งหวน เต็งหวนเห็นฝีมือเขาจึงรับลิโป้มาเป็นบุตรบุญธรรม แต่เมื่อตั๋งโต๊ะต้องการยึดกำลังทหารของเต็งหวนและกำจัดเขาทิ้งซะ ตั๋งโต๊ะจึงได้ซื้อลิโป้ด้วยเห็นว่าเป็นคนฝีมือดี เขาจ่ายเงินให้กับลิโป้ด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมาย และรวมถึงม้าเซ็กเทา และเสื้อเกราะสีทองอันเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของลิโป้ ลิโป้เมื่อได้ม้าและได้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย ก็ตัดสินใจทรยศฆ่าเต็งหวนทิ้ง และหันมาอยู่กับตั๋งโต๊ะ ภายหลังตั๋งโต๊ะจึงรับลิโป้เป็นบุตรบุญธรรม แต่อยู่ได้ไม่นานลิโป้ผู้นี้เองก็ทรยศตั๋งโต๊ะ เพราะหลงกลสาวงามของอ้องอุ่นที่เอานางเตียวเซียนมาล่อลวงให้เกิดการผิดใจกันระหว่างพ่อลูกคือลิโป้และตั๋งโต๊ะ สุดท้ายลิโป้สังหารตั๋งโต๊ะตาย แต่ลูกน้องของตั๋งโต๊ะนั้นก็ยังพยายามที่จะไล่ล่าล้างแค้นลิโป้ จนทำให้ลิโป้นั้นต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ลิโป้หนีไปหาอ้วนสุดที่ลำหยง หวังจะแปลความดีความชอบ แต่ฝ่ายของอ้วนสุด ก็ไม่ยอมรับ เพราะว่าลิโป้นั้นเคยไปฆ่าคนของตระกูลอ้วนมาหลายสิบชีวิต ลิโป้จึงต้องย้ายไปอยู่กับเมืองต่างๆที่พอจะอาศัยได้ ขณะนั้นลิโป้กำลังไร้ที่พักพิงก็บังเกิดได้ลาภลอยก้อนใหญ่ นั่นก็คือตันกงผู้เคยอยู่กับโจโฉ ได้ยกเมืองกุนจิ๋วให้กับลิโป้ ครั้งนี้นับว่าลิโป้โชคดีเป็นที่สุด เพราะตลอดชีวิตนั้นลิโป้เป็นเพียงนักรบไม่เคยได้ครองเมืองเป็นของตัวเอง เพียงแต่ว่าเมืองกุนจิ๋วที่ตันกงยกให้นั้นเป็นฐานที่มั่นของโจโฉ ทำให้โจโฉโกรธมาก และในที่สุด ลิโป้ก็ต้องเปิดศึกกับโจโฉอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โจโฉยกทัพกลับมาจากชีจิ๋วเพื่อมาปราบลิโป้ การรับมือกับกองทัพมหาศาลของโจโฉนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ลิโป้พยายามขอความช่วยเหลือจากอ้วนสุดและอ้วนเสี้ยว แต่ด้วยชื่อเสียของเขาที่เป็นไอ้ลูกสามพ่อ ทำให้อ้วนสุดและอ้วนเสี้ยวนั้นเอือมละอา มีเพียงเล่าปี่ที่จำใจรับลิโป้ เพราะ เล่าปี่เองก็มีปัญหาอยู่กับโจโฉเช่นกัน ฉะนั้น เล่าปี่จึงรวมพลังกับลิโป้ในการรับศึกโจโฉ แต่อยู่ได้ไม่นานลิโป้ก็กลับมาทรยศเล่าปี่เอาเสียอีก เล่าปี่ไม่เพียงเสียเมือง ลูกเมียก็ตกเป็นตัวประกันของลิโป้ ในที่สุดเล่าปี่จึงจำต้องกลับไปขอร้องให้ลิโป้นั้น ไปอยู่ที่เมืองชีจิ๋วของเล่าปี่ ส่วนตัวเล่าปี่เองจะยอมไปอยู่ที่เมืองเสี่ยวพ่าย โจโฉทราบเรื่องเข้าจึงส่งแฮหัวตุ้นมาช่วยกับเล่าปี่ ฝ่ายลิโป้พยายามตีให้แตกออกไป เป็นโอกาสเหมาะให้เล่าปี่ได้กลับมาเข้ากับโจโฉ ทำให้โจโฉร่วมมือกับเล่าปี่และสามารถเอาชนะลิโป้ได้ ในวาระสุดท้ายของไอ้ลูกสามพ่ออย่างลิโป้นั้น ลิโป้ร้องขอชีวิตกับโจโฉ โดยสัญญาว่าตนจะทำงานสนองคุณให้โจโฉได้ครองแผ่นดิน โจโฉหันมาถามความเห็นจากเล่าปี่ เล่าปี่จึงตอบว่า ครั้งเต็งหงวนกับตั๋งโต๊ะตายนั้นท่านก็รู้แจ้งอยู่ เป็นไฉนจึงกลับมาย้อนถามหารือข้าพเจ้าฉะนี้เล่า ประโยคนี้จึงเป็นประโยคที่ตัดสินชะตากรรมของยอดนักรบ ไอ้ลูกสามพ่อคนนี้ เพราะนั่นหมายความว่า ครั้งหนึ่ง ลิโป้เคยทรยศพ่อบุญธรรมของตัวเองมาถึงสองคนแล้ว กับสัญญาครั้งนี้ มีสาเหตุอันใดที่ทำให้โจโฉเชื่อได้ว่าลิโป้จะไม่หักหลังโจโฉ หากพิจารณาให้ดีแล้ว สิ่งที่ลิโป้สอนไว้ก็คือ แม้คุณจะมีฝีมือฉกาจฉกรรจ์แค่ไหน แต่หากไร้ซึ่งคุณธรรมความกตัญญูอันเป็นหัวใจของคนดีแล้ว ก็ยากที่จะมีใครไว้วางใจให้ทำการใหญ่ โดยเฉพาะหากคุณทรยศหักหลัง ซึ่งผู้ให้กำเนิด รวมไปถึงแผ่นดินเกิดของคุณ ก็ยากนักที่ใครจะยกย่อง ทำให้แม้ลิโป้จะเป็นยอดคน แต่กลับกันลิโป้ก็ถูกจดจำในนามยอดนักรบผู้สังหารพ่อตนเองไปตลอดกาลเช่นนี้เอง และนี่ก็คือสามก๊กในความทรงจำ อย่าลืมไปหาสามก๊กมาอ่าน แล้วรอติดตามตอนต่อไปกันได้ สำหรับวันนี้สำหรับสามก๊กในความทรงจำตอนนี้ สวัสดีครับ